ก็ไปเยี่ยมโยมอยู่คนหนึ่งก็ น่าจะใกล้ นะ แต่ก็ยังเข้มแข็งยังพูดคุยได้ดี ก็ฟัง ปฏิจจอนาปาอยู่ตลอด ฟังบ่อยมาร่วมปี เหลือแต่กระดูกแล้ว นะแต่ผิวนี่พองนะ ยังไม่ทันตายเลยพองนะ ผิวไม่เหมือนคนเป็นมะเร็ง ทั่วไปนะผิวพอง นะ แต่เนื้อไม่มีแล้วเพราะทานอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่รับการรักษาอะไร ไม่เจาะเอาสายอาหารเข้าไปไม่ เจาะเจออะไรก็ขอปล่อยไปเฉยๆแล้วก็ฟังพุทธวจนะ ไปเรื่อยๆ ปฏิจจอนาปาวนอยู่อย่างนี้ ใครควรทำอยู่กับลม คอยทิ้งความคิด ทิ้งภพทิ้งชาติ กำลังใจเข้มแข็งเต็มร้อยเลย นะ เสียงฟังเสียงพูดนี่เหมือนไม่ป่วย นะเสียงสดใส นะ แต่เห็นร่างกายนี่โอ้โหดูท่าจะไม่รอดแล้วล่ะนะ แห้งเหลือแต่กระดูกแล้วอืม เนี่ยเป็นวันที่พวกเรา นะ ไม่ใช่เราคอยต้องเจอนะ เออ นะต้องเจอ นะ ไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง นะ เห็นแล้วก็ นะทำให้นึกถึงว่า ชีวิตพวกเราเหมือนละครเนาะ อืม เหมือนหยาดน้ำเหมือน อะไรต่ออะไรหลายๆอย่างที่พระเจ้าทรงอุปมา ว่ารูปไม่ใช่ของเราจริงๆตาก็ไม่ใช่ รูปที่เห็นก็ไม่ใช่ มันแค่เห็นแค่ร้อยปีเหมือนเรานั่งดูหนังสองชั่วโมง ตอนนี้เรานั่งดูหนังร้อยปี ร้อยปี แล้วลูกตาที่ดูก็พัง หูที่ฟังเสียงก็พัง นะ รูปก็พังเสียงก็พัง กลิ่นรส พังหมดเลย ใจพัง หมด ความเป็นตัวเราในกอในขอในคอในงอ นะ ตายหมดเลย เลยมองเรื่องระหว่างก่อนตายมันเป็นเรื่อง มันไร้สาระเลยนะ พระเจ้าจึงบอก คนที่เห็นโลกโดยความเป็น เศษหญ้าเศษไม้นะ มันไม่มีสาระ จะถอนอุปทานได้ แต่เราก็ทำมาหากินกันไปนะ อย่าเพิ่งเบื่อซะก่อน เดี๋ยวจะมาบวชกันหมด นะ เดี๋ยววันนี้ลุกจากอาสนะบอกขอปลงผมและหนวดนะ โอ้โหนะ <laughs> แต่ใครจะบวชก็ไม่ว่านะ แต่เราเป็นโสดาบันได้แม้อยู่คลองเรือน เป็นโสดาบัน ก็เป็นอรหันต์นั่นแหละ เพราะเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการ ตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า นะ ภพที่แปดของโสดาบันไม่มี เห็นไหมภพมันจำกัดชาติมันจำกัดแล้ว เกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราว ขี้เกียจสุดน่ะโสดาบันขี้เกียจสุดก็เจ็ดคราว ดังนั้นแตะโสดาบันให้ได้ ทีนี้โสดาบันเนี่ยมันตินนางสัญโยชนานังปริขยาสามเกลี้ยงเนี่ย ต่ำกว่าโสตาปัตติผล ก็คือผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล นะนั่นคือสัทธานุสาลีธรรมานุสาลี ก็ต้องเป็นให้ได้เนี่ย โสดาบันเตี้ยๆเนี่ย นะ อ่าเตี้ยๆเนี่ย ดังนั้นเท่ากับสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีเนี่ยสามยังไม่เกลี้ยงจริงไหม สามยังไม่เกลี้ยงเนี่ยแสดงว่าวิจิกิจฉายังเหลือไหม เหลือเหมือนกันนะ ยังงองแงงงองแงงสงสัยนะไอ้นั่นใช่ไหมไอ้นี่แถมนิดแถมหน่อยนะ ศีลพัตตปรามาสก็ยังไม่เกลี้ยงจริงไหม อ่า ดังนั้นโอกาสทำมีไหม มี โอกาสวิกิจฉามีมีไหมมี แต่สักยทิฏฐิได้ เพราะว่า มีความ เอ่อ เห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมีความเชื่อน้อมจิตไปแล้ว ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง นะ ข้อหนึ่งเนี่ยเท่ากับข้อหนึ่งเนี่ยขาด นะจบ จบข้อหนึ่งเนี่ย แต่ โสดา โสดาบัน แต่ยังไม่ถึงผล เป็นผู้ที่ก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิ พระองค์จึงบอกสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีเนี่ย คุณสมบัติคือก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิ นะ ตกกระแสแล้ว เข้าสู่เส้นทางแล้ว เข้าสู่ภูมิแห่งสัพบุรุษ นะ จิตของเขาเนี่ยเข้าสู่ระบบความถูกต้องคือสัมมตนิยาม ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเนี่ยเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และระยะสั้นด้วยนะ คือไม่ใช่ฐานะ ที่เขาจะตาย คือกระทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่ง โสตาปัตติผล เท่ากับว่า ไอ้สามเนี่ยมันจะเกลี้ยง ในช่วง ก่อนตาย ตายก่อนไม่ได้ อ่าตายก่อนไม่ได้ ไม่ใช่ฐานะที่จะตายก่อน ที่จะทำสามให้เกลี้ยง อืม ได้โสตาปัตติผล เอาล่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เราอีกแล้ว ว่า อ่าก่อนตายฉันต้องได้โสตาปัตติผล ถ้าวันนี้ ฉันได้สัทธานุสาลีธรรมานุสาลี แค่ข้อหนึ่ง ให้เกลี้ยง เปลี่ยนทิฏฐิให้ได้ เชื่อให้ได้มั่นคงให้ได้ว่าตาหู จมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสธรรมารมณ์เป็นของไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา หนึ่งผ่าน สบายแล้ว นะ เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ดับไปเป็นธรรมดา นะ รวมหมดเลย ทำหกประการคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทน เพ่งด้วยปัญญา ของบุคคลใด บุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสาลี ดังนั้นถ้าเราหยิบ ธรรมธาตุหกอันมา เฝ้าดูเพ่งดู ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่เที่ยง เฝ้าดูอยู่ ผมงอกขาวหนังเหี่ยวย่น ฟันหลุดร่วงนะ ใจไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนสุขเกิดดับทุกข์เกิดดับนี่ เห็นอยู่อย่างนี้ เฝ้าดูอย่างนี้ ธรรมานุสาลี ไม่ใช่ฐานะที่จะตายก่อนได้โสตาปัตติผล พอโสตาปัตติผลก็เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า จะตายก็ตายไปละไม่ไม่กังวลละ ใช่ไหม อ่านี่ <coughs> ทีนี้วันก่อนไปต่างจังหวัดมี คนถามว่าเนี่ย เออ แหมมันแค่ได้ฟังธรรมเนี่ยมันสังโยชน์สิ้นเลยเหรอ นะอ่า มันจะทำให้บางคนบอกว่าอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรไปรอ สังโยชน์สิ้นตอนท้าย อันเนี้ย มันเหมือน มันเหมือน เอ่อ ของดีที่ไปตกอยู่ในมือของคนประมาท นะ เพชรไปอยู่ในมือของคนไม่รู้คุณค่า นะ มันประมาทนะ นะ ประมาทเพราะอะไร มันคิดว่ามันจะนอนตายติดเตียงนะ มันอนิจจังนะ มันไม่คิดว่ามันไปนอนตายกลางถนนบ้างนะ นะเอาว่าสงกรานต์งวดนี้จะกี่ศพเลย ใช่ป่ะ เออดูเอาแล้วกันน่ะ และพวกศพที่นอนตายกลางถนนเขารู้ล่วงหน้าก่อนนะ ไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอก เพราะฉะนั้นอย่าประมาทอย่าคิดว่าฉันจะนอนตายสบายๆมีคนมาเปิด เอ็ม พี สาม นะ ถ้าคุณไม่สร้างเหตุมาเนี่ยเรียบร้อย และเหตุอินทรีย์เก่าๆของเราอ่ะมีใครมีสิทธิ์รู้ไหม ไม่ไม่มีใครรู้เลยนอกจากตถาคต ดังนั้น รู้พระสูตรนี้ จึง ยิ่งที่จะควรจะเป็นผู้มีความไม่ประมาท ควรจะรู้ว่า โอ้พระธรรมพุทธเจ้ามีจริง ให้ผลจริง ประเสริฐจริงเป็นอากาลิโกจริง หลุดพ้นได้จริง ผิวพรรณผ่องใสจริงนะอ่า โอ้มันจริงหลายจริงนะ เราจึงควรเป็นผู้ไม่ประมาท มีเพียรส่งไปแล้วในตนอยู่ใช่ไหม นี่สิถึงจะได้ประโยชน์ ไม่ใช่กำเพชรไว้เฉยๆ นะเออแล้วก็ไม่ได้ใช้ นะ อืม เนี่ย ดังนั้นคนประมาทก็จะคิดไปอีกแบบหนึ่ง ว่าเออไม่ต้องทำอะไรแล้วสบาย นะพลาดเลยใช่ไหม อ่าเพราะถึงแม้มีวิทยุอยู่ ก็ไม่มีใครเปิดให้ก็มีอ่า เปิดแล้ว ถ่านหมดแบตหมด <laughs> ก็มี นะ อ่าไฟดับก็มีใช่ไหมอ่า อ่าเอาไปแล้วเขาไม่ให้เปิดก็มีอ่า เจอหมอเจอพยาบาลห้ามใช่ไหม อ่าเจอญาติเขาห้าม นะ เนี่ยอาตมาสดๆเลยเมื่อ สามสี่ วันเนี่ยไปเนี่ย ขนาดศพญาติกันนะเปิดให้ฟัง พอเขาจะย้าย จะย้ายจากเตียงไปขึ้นรถเข็นนะ บอกวิทยุอะไรเนี่ยปิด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 โอ้โห สั่งให้ปิดเลยนะ เรายืนอยู่ก็เปิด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 ไม่ได้ <laughs> อย่าห้ามปิดโยมห้ามปิด <laughs> นะมารีบไปคว้าก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวจะโดนปิดก่อนนะเนี่ย เออมารมันอยู่ตลอดเวลานะ เออมารอยู่ตลอดนะเนี่ย อืม ไม่รู้เป็นไรพระธรรมพระพุทธเจ้าฟังไม่ได้เลยฟังปุ๊บร้อนปิดปิดปิดสั่งปิดเลย <laughs> แม้เหมือนมารจริงๆนะ เออ เสร็จแล้วก็ เอาขึ้นรถเข็นไป อันมาก็ตามรถเข็นไปตลอด <laughs> กลัวหลุดอีก <laughs> เออกลัวหลุดอีกแล้วก็จนได้นะ ตามไปถึงห้องเก็บศพนะ พอถึงห้องเก็บศพปุ๊บเขาก็จะย้ายไปที่ถาดเหล็ก เพื่อเตรียมเอาใส่ในห้องแหมเพิ่งเข้าไปดูครั้งแรกอืมใช่ไหม <coughs> พอเขาจะยกศพออกจากถาดวิทยุอะไรเนี่ยเอากลับไป นะ ให้เอาวิทยุกลับบอกไม่เป็นไรโยมสละทิ้งเลยนะเออไม่เป็นไร หายก็ไม่ว่าเสียก็ไม่ว่านะ แบตหมดก็ไม่เป็นไรช่างมัน แต่ขอให้เขาได้ยินได้ฟัง เขาเลยอ่าครับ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 อืม ปรากฏไปเจอคนคุมฟังพุทธวจนะอีก อ่า เรียบร้อยเลย เพราะเมื่อกี้ คุยกับคนรอง พอออกมาเจอคนคุม อ้าวอาจารย์ครับนมัสการอ้าวรู้จักด้วยเหรอบอกผมฟังอยู่ประจำอ่า เอาเออดีดีดีฝากด้วยนะให้ให้ฟังตลอดครับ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  <laughs> เขายังชั่ว ในห้องนั้นหลายศพเลย ฟังไปพร้อมๆกันเอามาเปิดดังสุดเลย <laughs> นะ เออใช่ จะได้ฟังทั่วโดยทั่วหน้า โชคดีไป นะอ่าเพราะยังต้องอยู่อีกเป็นวัน รอตู้ว่าง อืมใช่ไหม ก็จะมี มีที่นอนอยู่นอกตู้เนี่ยอีกสามสี่ศพอ่ะนะก็อ่าฟังไปพร้อมๆกันนะ เนี่ย นะ โชคดีไปนะ <coughs> อ่า เพราะฉะนั้นมันอนิจจังตลอดนะ ทุกจุดเลย แล้วได้อีกอย่างนะ <coughs> พอ ถ้าโยมตกลงได้โยมต้องตกลงไว้ก่อนนะถ้าอยู่โรงพยาบาลเนี่ย เพราะว่า เขาจะคอยย้ายเราอะ จริงๆพอตายแล้วเราอยากจะให้ฟังไปเป็นสิบชั่วโมงนะ เพราะว่าจะไปแจ้งตายเนี่ยมันเขาให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไง ในสิบชั่วโมงเนี่ยโยมไม่ต้องรีบก็ได้ นะ ยังไงฉันก็ไปแจ้งไม่ผิดกฎหมาย นะอ่าไม่ต้องรีบย้ายฉันจะให้เขาฟังธรรมะไปเรื่อยๆ นะ แต่โรงพยาบาลเขาเขาก็จะบอกว่า เนี่ย ระเบียบของโรงพยาบาล สองชั่วโมงต้องให้ออก เขาก็จะมายุ่งวุ่นวายกับศพเรา นะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าจะมาขอขมา มาแพทย์พยาบาลอะไรก็จะมาสวดเสิร์ชอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ เออเนี่ยเผลอๆเดี๋ยวจะเอาวิทยุอื่นมาให้เราฟังอีกนะ อ่า มันจะเจอกระบวนการตรงนี้ให้โยมทราบไว้ <coughs> นะ เพราะเจอมาแล้วสองครั้ง ก็เลยโอ้ ถ้าใกล้ๆจะตายนะเอากลับบ้านก็ดี นะ หรือถ้าไม่กลับบ้านเนี่ยโยมต้องตกลงไว้ก่อนเลยว่า หลังจากนี้แล้วเนี่ย นะ ขอฟังต่อซื้อห้องต่อเลยอะนะ กลัวเตียงจะเลอะเดี๋ยวน้ำเหลืองไหลนั่นนเดี๋ยวซื้อเตียงให้ใหม่เลย เออบอกเขาไป นะ เออบอกขออยู่เฉยๆขอให้ฟังธรรมะไปเรื่อยๆใช่ไหม เออนี่แหละเนี่ย นี่คือสิ่งที่โยมจะต้องเจอนะนี่ นี่ก็เลยไปไปเตือนผู้ที่กำลังจะเป็นศพเมื่อวาน บอกไอ้ตกลงกับโรงพยาบาลดีๆนะ คุยกับเขาดีๆ ใช่ไหมว่าอยู่ได้ไหมเช่าห้องต่อได้ไหมนะ ไม่ต้องยุ่งได้ไหม ยาไม่ต้องฉีดเสื้อผ้าไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องมายุ่งอะไรเลย <laughs> ขออยู่เงียบๆสักสิบกว่าชั่วโมงคืนนึงอย่างเงี้ยนะหรือหนึ่งกลางวันหรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะ อ่า คือฟังให้ฉ่ำไปเลย นะ ให้แน่นอนไป เสร็จแล้วเอออยากจะทำอะไรก็ทำไม่งั้นมันจะมานั่งเถียงกันต่อหน้าศพอย่างเงี้ยไอ้นี่ได้ไอ้นี่ไม่ได้นั่นโน่นนี่นะ วุ่นวายเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดวิทยุอยู่นั่นนะเดี๋ยวดึงออกเดี๋ยวกลับเข้ามานะ ไอ้นี่จะฟังเอาเสียงหายไปแล้ว <laughs> กลับมาอีกอะไรอีกแทนที่จะใคร่ครวญทำสบายๆใช่ไหม เนี่ยอืม เผื่อไว้นะอ่า ไว้เป็นประสบการณ์ <coughs> ทีนี้พอเราดูโสดาบัน มันยังมีกรอบที่กว้างว่ามันยังไม่เกลี้ยงเนี่ย นะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีก็ตามบางทีมันก็ยัง เกี่ยวข้องด้วย ศีลปตปรามาส หรือยังมีวิจิกิจฉา นิดๆหน่อยๆ เพราะยังไม่เกลี้ยง นะ มันก็จะเหมือนกับสกทาคามีที่ทิพพากามายังไม่เกลี้ยง มันก็เลยมีการปรุงยังปรุงอยู่ ยังปรุงอยู่ แต่กำลังทิ้งกำลังฆ่ากำลังจัดการอยู่ ดังนั้นเท่ากับว่าถ้าโยมเนี่ย เริ่มที่จะทิ้งความคิด ที่เป็นกามราคะ เท่ากับโยมเนี่ยเดินมรรคสกทาคามีแล้วนะ โยมเห็นทาง และโยมกำลังเดินแล้ว แต่ถ้าโยมไม่ทิ้งเนี่ยเท่ากับยังไม่เดิน ถ้าโยมยังไม่ยังไม่ทิ้งความคิด ในกามเนี่ยเท่ากับยังไม่เดิน เพราะโสดาบันเนี่ยยังพอใจในกามมนุษย์อยู่ นะพอใจในกามมนุษย์ แล้วก็ยังไม่ทิ้ง ห่วงน้ำอันนี้ ยังลอยตัว ยังเหลือระยะทางห่วงน้ำเนี่ยเต็มที่เลย นะ <coughs> เราเราเริ่มวิเคราะห์โสดาบันออก ชัดขึ้น เริ่มวิเคราะห์สกทาคามีออกชัดขึ้นเห็นไหม อนาคามี เรียบร้อยแล้ว นะ เนี่ย ทีนี้เราก็จะไม่ไป กังวลหรือว่าไป เครียดคัดกับผู้ที่ยังมีศีลปตปรามาส เพราะเขาอาจจะเป็นสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีก็ได้ใช่ไหม เราก็จะโอนอ่อนผ่อนปลน ไม่เป็นไร นะ ไหว้ไปก่อนทำไปก่อนนะ ก็เลยมาดูที่พระเจ้าถึงไม่ว่าไง <coughs> ว่า ข้อวัดใดที่ ครูอาจารย์ท่านสอนเนี่ย ที่เป็นกุศลเป็นความดีเนี่ย นะ ก็อย่าคิดว่าเราจะไปให้ท่านเลิกสิ่งนั้นก็ทำไป แต่ให้เอาอันเนี้ยไปพิจารณาปฏิจจสุบาทไปพิจารณาเห็นไหม พอเขาพิจารณาปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตา อนิจจังทุกขังอนัตตา เขาเริ่มเข้าใจ เชื่อเข้าใจ นะ ละได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น พอเขาละได้หมด ตินนางสัญโยชนานังปริคยาพวกนี้ทิ้งเอง พวกนี้จะทิ้งเองเลย เพราะเห็นแล้วว่าไม่มีคุณค่า เหมือนเมื่อวานโยมที่มาเมื่อวาน นะนักมวยนะทิ้งเองเลยทิ้งหมดเลย เป็นนักมวย นะ พวก เหตุเสื่อมของทรัพย์มีครบเลย ทำหมดเลย เที่ยวเตะกลางคืนนักเลงผู้หญิงนักเลงการพนันนักเลงสุรา เขาก็มาบอกเขาได้อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือเขาเลิกหมดเลยเขาฟังพุทธวจนะ นะ เขาก็ทิ้งหมด แต่ก่อนขึ้นชกทีไรเนี่ยก็ต้องปลุกเสกต้องอะไรต่ออะไรนะต้อง นะ แต่ก็น็อกเหมือนกันนะ เคี้ยวว่านน็อกคาว่านเลย ต้องคายว่านทิ้ง มัวแต่เคี้ยวว่านเจอคู่ต่อสู้ตีเข่าจะน็อกเลย นะ นะ ไม่ได้เชื่อการฝึกซ้อมของตัวเองเลยเห็นไหมอ่าไปหวังพึ่งอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยเลย ตอนนี้ไปเป็นโค้ชนักโค้ชมวยที่จีน นะ เดี๋ยวนี้มีเงินทองสบาย เงินเหลือเพราะไม่หมดไปกับเหล้ากับการเที่ยวเห็นไหม แล้วเพื่อนก็หายไปหมด <laughs> เพื่อน เพื่อนไม่ดีหายมิตรชั่วหาย ก็เจอมิตรดีใหม่แบบพวกเราไง อ่าเจอมิตรดีใหม่ ก็เริ่มมาวัดเห็นไหม พอมาวัดก็เจอมิตรดี ใช่ไหมอ่า มิตรที่ไม่ได้ ชวนมาวัดก็หายไป นะอืมนี่ เขาก็พาพ่อแม่ญาติมาหมดเลย เอปสิโกไหมชวนกันเข้ามาดูเห็นนะ ตนเองได้ผลแล้วก็ชวนคนอื่นมาด้วย มามาดูกันมาดูธรรมะนี้กัน มายาเครื่องกลับใจ อืมใช่ไหมอ่า พระเจ้าบอกมายาเครื่องกลับใจ นะ